สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาสอนการโหลด Alpha Test ครั้งที่สองของ pubg New State นะครับ ซึ่งบางคนก็โหลดได้แล้ว บางคนก็ยังหาวิธีโหลดไม่ได้เลย หรือโหลดมาแล้วก็พบว่าติดปัญหาตอนกดเริ่มเนาะ มีการว่าติด วี พี เอ็น ติดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็แล้วแต่คนจะติดอะไรกันไป ทีนี้ขั้นตอนแรกเลยคือเราจะต้องตรวจสอบก่อนว่าเราได้รับคัดเลือกหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้มีอีเมลส่งไปให้เราที่ในเมล มันจะเราจะต้องเข้ามาตรวจสอบด้วยตัวเอง ก็อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ในคอมนะ แต่ว่าเพื่อนๆทำกันในโทรศัพท์ได้เลยเหมือนกันครับผม ขั้นตอนแรกเลยคือพิมพ์เข้าไปเลยครับ pubg New State อ่า พอเข้าไปแล้วมันจะเจอหน้านี้มันจะเจอหน้ารูปตัวเกมก่อน เพื่อนกดไปที่รูปตัวเกมหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะได้หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ เลื่อนลงมานิดเดียว มันจะเขียนตรงนี้ว่าเกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วมันจะมีลิงก์ข้างล่างแบบนี้เลย อ่า แต่ถ้าในโทรศัพท์ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นลิงก์สีฟ้าๆเลย ให้เรากดเข้าไปเลยครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วปุ๊บ อ่า ทีนี้มันจะเด้งมาหน้าของเว็บตัวเกมแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนี่เลยครับมันจะขึ้นสีแบบนี้เลย ตัวแบบนี้เลย สถาน ตรวจสอบสถานะ อ่า เพื่อนๆกดเข้าไปปุ๊บ อ่า ปุ๊บ แล้วก็นี่ สถานะคัดเลือกผู้เข้าร่วมทดสอบ เลือกเอานะครับ ของเพื่อนจะเป็น iOS หรือ Android แต่รู้สึกว่าตอนนี้ iOS จะยังไม่ได้นะ อ่า ตอนนี้สำหรับ Android ก่อนก็เข้าไปได้เลย ใส่อีเมลของคุณเข้าไป ปุ๊บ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  ถ้าได้ปุ๊บ มันจะขึ้นว่าขึ้นว่าได้ได้ร่วมทดสอบอะครับ ยินดีด้วยคุณได้ร่วมทดสอบ อ่า พอขึ้นเสร็จปุ๊บ อันนี้เลยครับ ด้านล่าง วิธีดาวน์โหลด เพื่อนๆดาวน์โหลดได้เลย พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันจะขึ้นเลยครับ pubg New State Alpha Test นะครับ อ่า และทีนี้ เวลากดเริ่มเกม อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้เองพอกดเริ่มเกมปุ๊บ มันจะเด้งเป็นหน้าเว็บมาเตือนว่าคุณเปิด วี พี เอ็น ไว้หรือเปล่า หรืออะไรยังไง พวกที่ชอบโหลด วี พี เอ็น แล้วมุดไปนู่นไปนี่ไปนั่น อ่า ก็คือต้องลบแอปทิ้งอย่างเดียวครับ มัน มัน มันไม่ให้เก็บไว้ในเครื่องเลย หรือโปรแกรม อ่า โปรแกรมที่ว่าเราต่ออุปกรณ์พิเศษนะครับ ใช้โทรศัพท์แต่สามารถต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดได้อะไรอย่างนี้อ่า โปรแกรมนั้นก็เอาไว้ไม่ได้ ต้องปิดทิ้งเหมือนกัน ลบทิ้งเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในโทรศัพท์ อ่า ถ้าคนเล่นตัวช่วยในการต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเนี่ย ทุกคนจะรู้อยู่แล้ว เพราะมันต้องเปิด เพราะมันต้องไปเปิดหัวข้อ ยู เอส บี อ่า ทีนี้เราต้องปิดครับ มันถึงจะสามารถเข้าเกมได้ ถ้าไม่ปิดก็เข้าเกมไม่ได้ครับ คือ pubg มันเป็นนัก พัฒนาคนเดียวกับ อ่า pubg พี ซี เนาะ เขาจะบังคับเลย เกมโทรศัพท์คือโทรศัพท์ครับ เล่นในคอมก็เล่นไม่ได้ครับ พวก Emulator ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Nox BlueStacks แอล ดี Player ทุกอย่างใช้ไม่ได้เลย เพราะว่า คำว่า Emulator ปุ๊บมันตัดเลย หาไม่เจอเลย อ่ะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นนี่ผมโหลดให้ดูนะ พิมพ์ไปเลย pubg New State ไม่ขึ้นให้ อืม ไม่ขึ้นให้ ถ้าโหลด เอ พี เค มา มันก็จะเด้งหน้าเดียวกับ วี พี เอ็น นะครับ มาแจ้งเตือนว่าคุณใช้ Emulator มันไม่ให้เข้าเกมเลย นะครับ อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเกิดหาข้อใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมว่ามันยังไม่ผ่านมันติดนู่นติดนี่ติดนั่น เม้นมาได้ครับ ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ